ไปหาจุดที่สองและไปหาจุดที่สาม ท้องคิ้วก็เหมือนกันนะคะ สำลีอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มีค่านะคะ อายแชโดว์ บลัชออนไว้รอเลยนะคะ ข้างเดียวเหรอคะ ยังมีอีกข้างนะคะ เก็บขยะด้วยนะคะลูก
เด็กหญิงปีบตบหน้าลูกค้าแรงมาก จริงๆ วันนี้จะพาเป็นการลองลงแป้งนะคะ
อ่ะลากไปลากเบาๆ
ทำเขียนคิ้วนะคะ
ขอบตาดำด้านนอก คือมงกุฎคิ้ว วัดไปเลยนะคะ ขอบตาดำด้านนอก
ฟังด้วยจะทำได้ไม่ถูกไม่รู้
คือมงกุฎคิ้วคือจุดที่สอง จุดที่สาม ปีกจมูกจรดหางตา ปีกจมูกจรดหาง